แต่ก็ยังดื่ม
<laughs>
จิบจิบก็ได้ <laughs> สักทีครึ่งแก้ว
อืม ก็ตอนกินมันอร่อยไง
เออ
อร่อยน้ำเดี๋ยวพอมานั่งรถมันรู้สึกจุกเลยเนี่ย
ไปตามนั้น อืมจ้ะ
เนี่ย
อร่อยปากลำบากท้องเลย
โอ้เอาเชียว เห็นแล้วค่ะกังหันลมนะคะ นี่ขวามือของเรานะคะ ก็เข้าเข้าบริเวณมาแล้วผ่านรั้วผ่านประตูทางเข้ามาแล้วนะคะ คือเรียกสั้นๆว่าเขายายเที่ยง แต่ก็ไม่รู้ความหมายลึกซึ้งอะไร เดี๋ยวต้องไปหาประวัติแล้วนะคะ มันคืออะไร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่อ่าโคราชนะคะ แลนด์มาร์คสำคัญก็น่าจะเป็นเห็นกังหันแบบนี้นะคะ อือหือเราก็มากันช่วง ยามเย็นเลยเข้ามาถึงตรงนี้ ตอนนี้จะจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ แต่พระอาทิตย์ยังสูงอยู่เลย นี่ค่ะ ถึงแล้ว